เนี่ยออกมาทางรถชัยปังนะเนี่ยนะ ลูกช้างเคยออกไปข้างนอกครับเคยโดนปล่อยครับ ตัวนี้ยังไม่ปล่อยเลย สวัสดีตอนเช้าๆครับไทยเรามิ่งมงคลครับ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อู้ยอากาศดีมากนะครับวันนี้ ดูครับดู โอ้อากาศครับ ครึ้มๆครับฝนตกเมื่อวาน <laughs> เมื่อวานอยู่คอกทั้งวันเลยไม่ออกไปไหนเลย เดี๋ยวไกลไกลแล้ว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  มิ่งมาเร็ว ยังไม่ได้เก็บมูลคุณแม่เลยนะครับ เมื่อคืนครับมันเข้ามาเก็บก็ <laughs> มาแล้ว อย่านะ อย่านะ ใครเข้ามาไม่ได้เลยครับหวงห้ามได้เลยครับหวงห้าม โอ้ย ถ้าขนาดได้ใจเนาะ คนอยากออกไม่ได้ออกจากเทื่อนี่ฝนกระชากเศร้าตกว่ะตกสมือเลยกระไดอู้ จะไปใช้กันว่าได้ไปเลย <coughs> ยึบ กินอะไรอ่ะ ทดสอบพ่อขีดินไส้ มันเฉียบก็ขินทางนอกบ่ เกาตืด สวัสดีครับ สวัสดีครับผม นี่นะ อาจารย์มา อาจารย์มาอันนี้ ดู คือสิขั้นทางในเจ้าเถอะ มา นี่ เนี่ยออกมาทางรถชัยปังนะเนี่ยนะ ลูกช้างเคยออกไปข้างนอกครับเคยโดนปล่อยครับ ตัวนี้ยังไม่ปล่อยเลย มาเลยครับ จักจังนักพ่อ มาแล้วกันแล้วนี้ผมเฮ้ย แม่หางนี้ครับทั้งคืนครับยืน ทั้งคืน สวัสดีเจ๊ <laughs> ดูตา แล้วก็ กินนมครับ ให้ดู กินนมมิ่งกินนมมิ่งกินนมมิ่งกินนม แน่เขาจะกินนมเหรอมันนี่พวกนี้เนาะนี่ หลังเลย เอากินเลยลูก เขาอยากดู เขาอยากดูมิ่งกินนมยังไง แซ่บอยู่ครับพ่อ แซ่บแซ่บพ่อ ก็ดู ดูลิ้นออกมาครับ <laughs> ตองไม่ห่างดีเอาน้ำมาพ่อ คนละขางเลยครับผมเฮ้ย อย่ามาต้องมาอายกันตัว อายจากหน่อยในแชบแชบเลยนี่ ช่วงนี้ไม่ได้กินสับปะรดเลยไม่มีกิน ไม่ได้กินกล้วยครับ แค่ตะลุกกับบ่มีพ่อ ไม่ได้กินกล้วยครับ <laughs> เด้อ จะไม่โตได้ไงเดี๋ยวกินเนี่ยโอ้กินเก่งโอ้ย อะไรออกอ่ะ อะไรออกอ่ะ ธรรมดาของดีครับผม ลูกผู้ชายกับธรรมดาพ่อลูกผู้ชายครับ ไม่มาเร็ว มาเร็ว มา มายังไม่ได้เก็บมูลเลยนะเนี่ยแล้วเสร็จแล้วจะเก็บมูลอยู่เนี่ย อะไรน่ะโชว์จังเลยโชว์จังอยากโชว์ครับอยากโชว์อยากโชว์ครับอยากโชว์ อยากโชว์ครับ อะไรอยากโชว์พ่อ มานี่มา เช้าๆนะครับนี่ ตื่น ล้างหน้า ล้างตามาเลยก็มาหามิ่งเลย เมื่อคืนก็นอนที่นี่นะครับมันช้างครับคุณตาไม่สบายก็เลยต้องมา ช่วย ดูแลอีก ก็แบบนึงครับ ลูกสร้างดื้อให้ลูกสร้างกันไง พี่สาวเล่นแล้วครับ อย่าต่อยนะคนนะฮะ จับได้จับมาได้ ยังกับพ่อก็ได้ มา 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 ไปครับ ไปแล้วกันย่างนี้กัน สักครู่ว่าให้ถ้ามีแดดออกว่าจะ ออกมาข้างนอกอยู่นะครับตอนนี้แดดไม่ออกเลยไม่รู้จะเป็นไง มาวิ่งมา เฮ้ย ดูฝีมือคุณแม่ครับ ดูโยกรั้วครับ อุ้ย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  อุ้ยเจ้าตัวเล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย ตึ๊ดตึ๊ดมาแล้ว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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยากเข้าเฟซกับว่าดินี่พ่อนี่ติ้นอาจจะปัง อยากเข้ามานะ นำเลยนะ จระเข้ฟาดหางเลยนะพ่อ มานะระวังนะ ดู คันตูดก็คันตูดเงี้ยเงี้ยเงี้ย มานี่เรามามา มา จังพ่อนี่ มาอุ้ย มา <laughs> ไอ้ หนูคันหรือหนูอะไรเป็นไรอะ บัว ทำท่าพ่อทำท่าครับ มิง มิเด้อ ไปทัก ไปแต่ย่างนี้ผมก็ก้าวตลอดพ่อ เดี๋ยวดูไม่หางดี เดี๋ยวก็ทำเดี๋ยวก็โยกโยกรั้วครับ รั้วนี่เห็นไหม ดูรั้วครับ ไปหมดแล้วจากแนวตรงครับ จากแนวตรงตรงนี้นี่ เอียงไปนี่หมดเลยอะ <laughs> อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับพายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับผมเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ